One two three let's go let's go อ๋อ อาจารย์อาจารย์อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์อาจารย์ ง่ายล่ะ โอ้สุดยอดไปเลย อาจารย์โอ้โห นี่นะครับคือกล่องช้างนี่แบบนี้เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับก่อนลาไปอีกทีนึง เดี๋ยวนะ sleep เอ้าไม่ใช่ อันนี้ นี่อาชุดนอนพร้อมกัน โอเคบ๊ายบาย